ออกบอกสิทธิของเรานะการแสดงออกบอกสิทธิของเราเราต้องการสิทธิอะไรบ้างเราก็ไปบอกเรามีโอกาสบอกเลยบอกด้วยความน่ารักนะลูกพวกเราเนี่ยเป็นเด็กๆน่ารักแล้วมีพลังสูงมาก
และถ้าเรา
<laughs> ไม่ต้องประท้วงเอาแค่บอกเขาว่าคุณป้าครับคุณพี่ครับคุณน้าครับหนูไม่อยากทานผักที่คุณป้าไม่รู้ที่มานะครับเออคุณป้าหาผักที่ปลอดภัยให้พวกหนูทานได้ไหมโอเคแค่นี้เลยคุณป้าเขาจะรักหนูมากแล้วคุณป้าเขาจะเริ่มคิดเออเนาะเด็กๆยังคิดได้เนาะอะไรประมาณเนี้ยแล้วคราวนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือ สิ่งแวดล้อมที่เมื่อคนทำเกษตรไม่ใส่สารเคมีถูกต้องไหมสารเคมีก็ไม่ฟุ้งไปในอากาศถูกต้องไหมไม่ไม่ขึ้นไป
แล้วบางทีอาจจะมีคนแบบแบบดูดมอากาศแล้ว
เออใช่สูดดมสูดดมอากาศปนสารพิษเข้าไป
โอ้ใช่แล้ว
ทำให้เลือดปนสารเคมีเลือดเนี่ยเขาเรียก
แล้วเขาก็อาจจะป่วยเข้าโรงพยาบาลใช้เงินหลายบาท
อ่าใช่เข้าลงไปแล้วก็เสียเงินอีกใช่ไหม
ใช้เงินหลายบาท
เยอะแยะเพราะพวกเราเนี่ยเป็นคนที่จะต้องอยู่ใช้อากาศในอนาคตแต่ตอนเนี้ยคนปลูกกำลัง เขาเรียกกำลังใส่สารพิษไว้ในอากาศนี้พวกเราต้องช่วยกันเห็นไหมพวกเราจะต้องเป็นคนกินที่ มี พลังอ่าคนที่เก่งมากพูดตรงกับครูได้ทุกคำเลยโอเคมีใครสงสัยอีกยกมือ มีไหมลูกอยากรู้อะไรอีกอ่ะ วันนี้คุณคงคนครูแค่นี้เอาของคุณลุงแค่นี้อ่ะ
เจ้าน้ำเจ้าน้ำเออผมคิดก่อน
อ้าว <laughs> ยังยังจะคิดอีกนะมือสั่นหาคำคิดเนื่นเดี๋ยวพรุ่งนี้คิดได้เคยมาถามไหมวันนี้ลืมใช่ไหมนึกออกแล้ว
นึกนึกออกยังครับนึกออกยังครับ
ยังครับไม่เป็นไรนึกไม่ออกไม่เป็นไร
โอ้ยังไม่ออก
ถ้าเราใช้ปุ๋ยหมัก
อ่ะ
ปุ๋ยหมักกับปุ๋ยเคมีมันมันเป็นยังไง
มันก็ไม่เป็นยังไงลูกปุ๋ยเคมีถ้าเราใช้มากดินมันเสียลูก เพราะว่าอ่ามันไม่มีมันไม่มีเขาเรียกอินทรีย์วัตถุ เวลาเราใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยปุ๋ยเคมีมันเอามาจากไหนมาจากอินทรีย์วัตถุว่าอินทรีย์วัตถุมันอยู่ในดินในวงรอบของการผลิตดินมันมันจะมันจะหลวมมันจะฟูขึ้นมาทำให้รากพืชจะมันชอนชัยได้เมื่อเรารากพืชชอนชัยไปได้ดีมันสามารถรากก็เก็บออกซิเจนในอากาศได้ด้วยเพราะว่าอ่ามันต้องการออกซิเจนด้วยผ่านรากด้วยออกซิเจนเนี่ยมันผ่านทั้งใบทั้งรากทั้งลำต้นนะลูกมันต้องการหมดเลยเพราะฉะนั้นเมื่อดินมันฟูใช่ไหมดินมัน โพรงตัว มันก็ทำให้พืชเจริญเติบโตใช่ไหมถ้าเราใส่เคมีเยอะๆปุ๋ยนะเฉพาะปุ๋ยนะลูกนะถ้าใส่ปุ๋ยเคมีเยอะๆๆๆๆมันไม่มีอินทรีย์วัตถุเลยดินมันก็จะควบตัวแน่นไง การการไหลซึมการกักเก็บน้ำก็เป็นปัญหาทุกอย่างเป็นปัญหาหมดนี่คืออ่าปุ๋ยเคมีนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ยาเคมีนะลูกนะคนละตัวกันนะเราต้องแยกระหว่างยาเคมีกับปุ๋ยเคมีออกจากกันนะลูกนะโอเคมีใครถามอีกไหมครับ อ่ามีอีกไหม อ่ะยกมือแล้วถามเลยอ่าไม่ใช่ไหมคันหัว <laughs> โอเค ของคุณลุงวันนี้ของคุณลุงจบแค่นี้วันนี้ถือว่าเราจะรอดูความสำเร็จของเราว่าเราจะเห็นตัวชี้วัดง่ายๆนิดเดียวเองหนึ่งถ้าของใครเจริญเติบโตดี
จบแล้ว
แสดงว่าสัดส่วนที่เราพยายามผสมไว้นั่นน่ะแม่นยำถ้าใครเจริญเติบโตไม่ดีแสดงว่าเราไม่พิถีพิถันในการปลูกอ่ะ
ความที่พรุ่งนี้หนูจะเอาเปลือกไข่มา
อ่ะ <laughs> เอาเปลือกไข่มาใส่เปลือกไข่ไม่ได้จำเป็นสำหรับสลัดนะลูกนะต้องแยกให้ออกเราต้องเข้าใจธาตุอาหารของพืชแต่ละชนิดเพราะสลัด ผักสลัดต้องการเฉพาะไนโตรเจนหลักเท่านั้นลูกนะจำไว้ดีนะ ไม่ได้ต้องการไม่ได้ต้องการธาตุอื่นๆนะลูกนะไม่ต้องการแคลเซียมไม่ต้องการโพแทสเซียมแต่มีได้ในปริมาณน้อยเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นวันนี้เราถึงใช้อะไรเยอะ ใบก้ามปูเยอะที่สุดเพราะในใบก้ามปูมีไนโตรเจนสูงที่สุดในมูลสัตว์ทั้งหมดลูกโอเคไหม โอเค เอาโอเคมีใครสงสัยไหมไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้วคุณ คุณลุงจบแค่นี้สวัสดีนักเรียนทุกคนครับอ้าว
จบ จบแล้วครับ
ขอบคุณเชียร์มีอะไรสรุปต่อไหม
อ๋อ ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วนะครับ
ไม่มีนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันแล้วก็อ่าอย่าลืมหน้าที่ของเราใครที่มาพรุ่งนี้จะต้อง